ขณะนี้โครงการก่อสร้างเส้นทางและจุดตรวจสำหรับรถบรรทุกสินค้าเชื่อมระหว่างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองมุกดาหารสะหวันนะเขตไปยังตรวจสินค้าสากลท่าเรือบกเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงสะหวันนะเขต มีความคืบหน้าร้อยละสี่สิบห้า โครงการดังกล่าวแขวงสะหวันนะเขตจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจกับบริษัทลาวเจริญพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจำกัดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยมีมูลค่าการลงทุนประมาณ เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐและกำหนดแล้วเสร็จในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยการจราจร สอง ช่องทางระยะทางประมาณ สามจุดเก้าห้า กิโลเมตรความกว้าง สิบเอ็ด เมตรมีรั้วกั้นตลอดเส้นทางรถขนส่งสินค้าสามารถทำความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างไรก็ตามครับสำนักข่าว Radio Free Asia รายงานครับว่าประชาชนหลายครอบครัวที่บ้านหนองเดินนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตซึ่งได้รับผลกระทบจากการสูญซึ่งได้รับผลกระทบจากการสูญเสียที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่โครงการเรียกร้องให้ผู้พัฒนาโครงการจ่ายเงินชดเชยอย่างสมเหตุสมผลเพื่อให้เพียงพอต่อการนำไปซื้อที่ดินแห่งใหม่ทดแทนที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของประชาชนโดยรอบพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีมูลค่าสูงขึ้นมากล่าสุดครับท่านประสงค์ศิลป์เจริญสุขเจ้านครไกรสอนพรหมวิหารพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประชุมกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการโดยท่านเจ้านครชื่นชมประชาชนที่สละที่ดินและผลประโยชน์ส่วนตัวเพื่อร่วมพัฒนาประเทศรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาการชดเชยให้กับประชาชนและมอบหมายแผนกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและนครร่วมกับคณะคุ้มครองเขตเศรษฐกิจพิเศษลงพื้นที่สำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่างๆในแต่ละจุดให้ละเอียดเพื่อกำหนดมูลค่าการชดเชยที่ดินและประเภทให้มีความเหมาะสม อันหนึ่งครับเขตเศรษฐกิจพิเศษสะหวันนะเขตเป็นเขตเศรษฐกิจแห่งแรกของลาวก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันมีพื้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เฮกตาร์แบ่งเป็น ห้า เขตประกอบด้วยโซน A B C D และ E ภายใต้การบริหารงานของคณะคุ้มครองเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงแผนการและการลงทุนสปป.ลาวปัจจุบันมีบริษัทภายในและต่างประเทศเข้ามาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษจำนวน สองร้อยสอง บริษัทมูลค่าการลงทุน หกร้อยหกสิบสี่จุดห้าสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณสะหวันนะเขต